คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม ROX Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเกมเนี่ยเขาได้มีอัปเดต patch ใหม่นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คืออัปเดต Guild War นั่นเองครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยจะไม่ใช่หัวข้อ Guild War ครับ เพราะว่านอกเหนือจาก Guild War แล้วนะครับ มันยังมีแนบกิจกรรมพิเศษมาด้วยครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เทศกาลวันหยุดนะครับ เพื่อนๆสามารถกดได้ตรงนี้นะสำหรับกิจกรรมเทศกาลวันหยุดนะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน เจ็ด เวลาตีห้านะครับ ไปจนถึงวันที่ สาม เดือน แปด เวลาตีห้านะ ส่วนของรางวัลเนี่ยเราจะแลกได้จนถึงวันที่ เจ็ด เดือน แปด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูเวลากันให้ดีๆด้วยนะเพื่อนๆสำหรับระยะเวลากิจกรรมนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะ มันก็จะประมาณทั้งหมด สิบ วันด้วยกันนะครับ ไม่ถึง สอง อาทิตย์นะ ซึ่งของรางวัลที่น่าสนใจสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ รูปนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นชุด costume ตัวนี้นะ เราสามารถมาทดสอบนะครับ เช็คได้ที่ตู้เสื้อผ้าของเรานะเพื่อนๆดูครับ หมวกเป็นแบบนี้นะ Hot Blood Hair นะครับ หัวคนเลือดร้อนนะครับ อันนี้ก็สำหรับทรงผมเนี่ยจะมี สอง แบบนะที่เข้ามานะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับ ตาเนี่ยก็จะเป็นแว่นนะครับ เหมือนแนวยังกี้ของญี่ปุ่นอะ <laughs> ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ส่วนปากเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ แล้วก็มาอีกทีเลยจะเป็นชุดนะครับ นี่ชุดนี้ครับ โอ้โห เอาจริงโคตรเท่เลยเพื่อนๆ ถ้าใครดูวันพันแมนนะครับก็จะเหมือนกับไอ้กระบองเหล็กเลยนะ ผมว่าก็สำหรับของรางวัลในกิจกรรมนี้นะครับ ที่แลกได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะเพื่อนๆ อ๋อแล้วนอกเหนือจากชุดนะครับนี่มันมี Spring Picnic นะครับ จะเป็นสัตว์ขี่ใหม่ด้วยนะ นี่นะ ได้จาก event นี้นะครับ ดูมีกระต่ายน้อยนะครับ เอาจริงมันเป็นเซตอลิสเลยนะเนี่ย มีการ์ดมีกระต่ายนะครับ มากันครบเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซื้อ part ไว้นะครับ ก็อาจจะมาทำ event นี้ก็ได้นะ เพราะมันดูใกล้เคียงกันอยู่นะและของรางวัลที่นอกเหนือจาก costume แล้วก็สัตว์ขี่นะครับ มันก็จะเป็นกล่องต่างๆครับ โดยกล่องนี้นะครับ เมื่อเปิดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับคริสตัลแดงนะ แล้วก็จะเป็นเหรียญนะครับต่างๆ รวมไปถึงบลูปินนะครับ และยังมีแพ็กเกจเลือก weapon card armor card accessory card ก็บอกเลยว่าอันนี้มันคือโอบูบ็อกดีๆนั่นเองครับ ต่อมานะครับกล่องที่สองนะครับ กล่องนี้จะเป็นกล่อง upgrade นะครับ ส่วนกล่องที่สามนะครับก็จะเป็นกล่อง refine ครับ ของ refine ที่ได้เนี่ยก็จะเป็น refine ระดับสูงเหมือนกันนะ ถ้าเป็นระดับต่ำเนี่ยก็จะได้จำนวนชิ้นเยอะนะครับ ดูอีลูโอลิบราเดียมนะครับ อย่างละสามชิ้นเลยนะ ถ้าเปิดได้ แล้วก็ต่อมาจะเป็นแพ็คเลือกเงามืดนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยโอ้โห มาถูกเวลามากๆครับ จะเป็นแพ็กเกจเลือกอุปกรณ์นะครับ ที่เอาไปใช้ upgrade ของอาวุธเงานะ แล้วก็กล่องต่อมานะครับจะเป็นกล่อง enchant นะครับ และกล่องสุดท้ายครับก็จะเป็นกล่องแพ็คเลือกอาวุธเงาขั้นต้นนะครับ และสุดท้ายครับ ก็จะเป็นโอการ์ดอัลบั้มนะครับสำหรับโอการ์ดอัลบั้มเนี่ยอันนี้นะครับเวลาเปิดเราจะได้สุ่มการ์ดขาวได้หนึ่งใบนะไม่ใช่การ์ดฟ้าครับเพียงแค่การ์ดขาวเท่านั้นนะก็ของรางวัลนะครับทั้งหมดก็จะมีตามนี้นะเหรียญรางวัลเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับเป็นเหรียญสีเงินกับเหรียญสีทองนะซึ่งเหรียญสีเงินนะครับเอาไว้ใช้แลกของด้านบนนะพวก costume ต่างๆนะครับแล้วก็กล่องโอบูบ็อกนะแล้วก็เหรียญสีทองเนี่ยเอาไว้ใช้แลกของในส่วนด้านล่างนะครับสำหรับวิธีได้รับเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับมันก็จะแบ่งกิจกรรมเป็นสองหมวดครับอันแรกนะครับเขาเรียกว่ากิจกรรมนอกเวลานะตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับ Daily Quest นะครับเราสามารถมาทำได้ทุกวันนะแล้วก็หนึ่งวันเนี่ยมันจะมีแจกเหรียญนะครับอย่างละสองเหรียญนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าวันหลังๆเนี่ยเขาจะเพิ่มจำนวนเหรียญตรงนี้ให้หรือเปล่านะครับสำหรับกิจกรรมนอกเวลาตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะทำให้ครบทุกวันนะเราก็น่าจะได้มาอย่างน้อยนะครับอย่างละยี่สิบเหรียญแล้วนะวิธีได้เหรียญแบบที่สองนะครับก็จะเป็นเป้าหมายวันหยุดครับสำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็น quest ต่อเนื่องนะครับที่เราสามารถทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะแล้วก็หลังจากที่เราปลดแล้วนะครับมันก็จะมี quest ใหม่มาต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดทำอันไหนได้ทำไปก่อนเรื่อยๆได้เลยนะครับสำหรับอันที่ทำยากนะเพื่อนๆมันก็จะเป็นเหรียญสีเงินตรงนี้นะเงื่อนไขต่างๆมันเนี่ยค่อนข้างยากครับอย่างเช่นอันนี้นะครับต้องใช้เวลานะ login สะสมสองวันได้รับการ์ดใหม่นะครับชนะใน KVM สามครั้งตรงนี้เอาจริงถ้าเกิดใครขยันเนี่ยปั๊มรอบได้อยู่นะแล้วก็จะมีกิจกรรม โอ เอ็กซ์ นะครับตอบถูกทุกข้อเปิด เอ็ม วี พี เป็นดาบแรกหรือดาบสุดท้ายนะครับสู้ mini boss เป็นดาบแรกหรือดาบสุดท้ายชนะในการประมูล วี เอส นะครับโอ้โหอันนี้ยากมากอันนี้ข้ามไปได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ใช่สุลต่านนะจำนวนเพชรซื้อขายนะครับใช้คริสตัลแดงถึง หนึ่งแสนนะอันนี้ก็ถือว่าทำได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นจำนวนซื้อขายโดยใช้ diamond ในตลาดนะครับถึง หนึ่งแสนนะจำนวนครั้งเติมเงินและสุดท้ายจำนวน diamond ที่ได้รับจากการเติมเงินนะครับต่อมาเหรียญทองครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อยเข้าร่วมและสำเร็จ จี วี จี ห้า ครั้งนะครับกำจัด เอ็ม วี พี ครบสามครั้งกำจัด mini boss ครบสามครั้งตรงนี้เนี่ยผมทำครบไปแล้วรอบนึงนะมันก็เป็น quest ขั้นสองมานะครับเพื่อนๆสำเร็จ dungeon ในโหมดทั่วไปหรือโหมดความยากนะครับครบสามครั้งส่วนใหญ่นะครับเหรียญทองเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็น quest ที่มันเป็นภารกิจที่เราต้องทำเป็น daily อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเหรียญทองผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะเพื่อนๆสำหรับคนที่ต้องการชุด costume ว่าควรทำยังไงนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับแนะนำมาเยอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาวิธีนั้นนะครับมาทำบ้างนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า cost ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่ครับภารกิจที่เราจะทำนะครับมีสองอันครับเพื่อนๆอันแรกนะครับคืออันนี้นะอันที่สองครับได้รับการ์ดใหม่หนึ่งใบนะครับเพราะว่าได้รับการ์ดใหม่หนึ่งใบเนี่ยเราจะได้เหรียญเงินมาถึงสองเหรียญเลยนะแล้วก็อีกอันนึงครับคืออันนี้ครับจำนวนซื้อขายโดยใช้คริสตัลในตลาดถึง หนึ่งแสนนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาทำเนี่ยก็นี่เลยครับผมยืนอยู่หน้าตู้กาชาปองนะเราจะมาเอาการ์ดนะครับโดยการสุ่มกาชาปองกันครับ โดยเราจะสุ่มการ์ดขั้นต้นนะครับ สุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะใช้เหรียญแมวทั้งหมด สามสิบห้า เหรียญด้วยกันนะ ซึ่งราคาเหรียญแมวตรงนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่ามันจะแปรผันไปตามแต่ละเซิร์ฟนะครับสำหรับเซิร์ฟผมเนี่ยจะอยู่ที่ พันสองร้อย นะ โอ้โหแพงมาก เอาจริงตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครรีบทำได้รีบทำนะ ผมบอกเลยหมดตลาดแน่นอนครับ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยราคามันยังอยู่ที่ พันหนึ่งร้อย นะ ตอนนี้เนี่ยดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เทคนิคนะครับง่ายๆเลยครับ คือเราจะเอาเหรียญมาสุ่มเหรียญแมวตรงนี้นะ แล้วก็จะนำไปย่อยนะครับ แล้วก็มาสุ่มใหม่ครับ วนเรื่อยๆวนเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนเราได้เหรียญครบ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็เอาไปแลกชุด costume ได้เลยนะ สำหรับในตัวผมตอนนี้นะครับ มีเพชรแดงอยู่ หกแสนนะ แล้วก็มีเหรียญแมวอยู่ สามสิบห้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เรามาสุ่มเลยครับ ผมสุ่มไปก่อนเลยนะครั้งแรก รีบทำก่อนนะครับ เดี๋ยวเหรียญหมดตลาดนะเพื่อนๆ ตัวอะไร โอเค การ์ดมูก้านะครับ พี damage วันละสองร้อยสี่สิบ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดขาวขั้นสูงนะ น่าจะย่อยได้เยอะนะครับ ไหนนี่นี่นี่การ์ดมูก้า ย่อยเลยครับ เท่าไหร่ ได้ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเราซื้อเพิ่มอีกแค่ สิบ เหรียญนะครับ เราได้มากี่เหรียญนะครับ นี่การ์ดใหม่หนึ่งใบนะครับ ได้มาสองเหรียญ แล้วก็ดูครับ ต่อไปเนี่ยใช้การ์ดใหม่หนึ่ง ได้การ์ดใหม่หนึ่งใบนะครับ มันเพิ่มเป็นสี่เหรียญนะ แล้วก็จะมีใช้เงินนะครับ เออใช้เงินในตลาด อ๋อ นี่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อเพิ่มเลยครับ ก็ตอนนี้ผมมีเหรียญสี่เหรียญนะครับ ขาดอีก สี่สิบหก เหรียญนะ เหรียญแมวของผมตอนนี้ โห พันสองร้อยแปดสิบ แล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยว เอาจริงผมซื้อไปก่อนร้อยเหรียญเลยแล้วกัน แสน เฮ้ย เหรียญไม่พอด้วยนะ โอเค มีคนมาขาย ยี่สิบ เหรียญ ซื้อก่อนครับ โอ้โห ซื้อไม่ทันด้วย บอกเลยตอนนี้มันเป็นอะไรที่แก่งแย่งแล้วนะเพื่อนๆ เก้าสิบหก เหรียญครับ กดไป เดี๋ยว อื้อหือ ขายแทรกหนึ่งเหรียญ เดี๋ยวนะ อุ้ย ห้าสิบ เหรียญ ติดที ติดที โอ้โห นี่ลุ้นยิ่งกว่าหวย มา สิบห้า เหรียญนะครับ ก็เมื่อกี้น่าจะขาดอีกประมาณ แปดสิบ เหรียญนะ ผมกดไปเลยทีเดียว โอเค ได้แล้วครับ แปดสิบ เหรียญ ก็เดี๋ยวเรารีบมาสุ่มก่อนเลยนะ สุ่มต่อครับ แนะนำให้สุ่มทีละใบนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าสุ่มสิบใบเนี่ย มันจะนับให้หรือเปล่านะครับ quest เพราะว่า quest มันต้องการทีละหนึ่งใบนะ โอเค ฮอนการ์ดนะครับ มาเดี๋ยวเรารีบไปย่อยต่อเลย โอเค ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ คุ้มคุ้มคุ้ม รับต่อนะครับ สี่เหรียญนะดู แล้วกลายเป็นหกแล้วครับ แล้วก็นี่ใช้เงินในในตลาดถึง หนึ่งแสนนะ ก็ได้อีกสองเหรียญครับ รอบต่อไปถ้าใช้อีก หนึ่งแสนเนี่ย จะได้เพิ่มเป็นสี่เหรียญแล้วนะ ก็เปิดต่อครับ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่างบหนึ่งแสนเนี่ยจะอยู่หรือเปล่านะ โอเคแมนดาโกล่านะครับ ขายได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้น่าจะถูกครับ ได้สิบเองนะโหอันนี้ขาดทุนเยอะ หมุนต่อครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ นี่เพื่อนๆอย่าลืมมากดรับนะครับ อันนี้บอกเลยถ้าเกิดไม่กดนี่พลาดนะ แล้วก็ quest ต่อไปนะครับ จะเป็นต้องการการ์ดสองใบแล้วครับ เราก็ต้องสุ่มสองทีนะ ค่อยๆทำไปครับ ใจเย็นๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดเนี่ย ผมบอกเลยหนักแน่นอน โอเค การ์ดสองใบครบแล้วครับ เฮ้ย Whisper Card ด้วย อันนี้แพแพงหรือเปล่าไม่รู้ เออ อันนี้ได้อยู่ครับ ยี่สิบห้า เหรียญนะ แล้วก็อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สิบ เหรียญนะครับ โห อันนี้เกลือ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปได้สิบแล้วครับ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบสี่ เหรียญแล้วนะเพื่อนๆ ใช้งบตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งแสน กับเหรียญแมว สามสิบห้า เหรียญนะครับ ก็สุ่มไปอีกสองใบนะครับ อันนี้ไม่พอนะ ต้องซื้อเพิ่มครับ โอเคครับ สุ่มก่อนแล้วกัน มา ต่อเลยครับ ขอเหรียญ ขอการ์ดขั้นสูงที มา โอเค มิสการ์ดนะครับ อันนี้น่าจะขั้นสูงนะผมว่า ก็เดี๋ยวเรา นี่ขั้นสูงจริงด้วย ย่อยไปเลยครับ ยี่สิบห้า ชิ้น เหลืออีกหนึ่งใบนะครับ สุ่มต่อ ขั้นสูง โอเค สโมกี้การ์ดครับ เฮ้ย เหมือนสโมกี้มันการ์ดดีอยู่ไม่ใช่หรอ แอค speed หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้ดี อันนี้ดี ก็รับไปเลยครับ ดูต่อไปต้องการ สาม ใบนะครับ แล้วก็จะได้เป็น สิบสอง เหรียญนะ ซึ่งตอนนี้ผมมี สามสิบสี่ เหรียญแล้วครับ เฮ้ย เอาจริงถือว่าเร็วมากนะ นี่ยังเสียเงินไปไม่เยอะเลยนะครับ ต้องเปิด สาม ใบนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวน่าจะต้องไปซื้อเหรียญเพิ่มโอเค โพโพลิงนะครับ โพโพลิงน่าจะการ์ดระดับล่างนะ น่าจะย่อยได้สิบ โอเค สิบ จริงด้วย ตอนนี้ผมมี ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะมันต้องเปิด สาม ทีนะ โอเค ซื้อไปอีก ห้าสิบ เหรียญนะครับ มา โอเค ลูนาติกนะครับ อันนี้เกลือ อีกครั้งไปเลย นี่ครับ quest เด้งแล้วนะ ครบ สาม ใบครับ ระดับสูงมาที เซเวตเบบี้ครับ อันนี้เกลือทั้งคู่เลยนะ ไม่เป็นไรครับ กดรับไปเลย สิบสอง ใบนะครับ โอเค quest หมดแล้วครับ เท่ากับว่า quest การ์ดนะครับ เราสามารถทำได้จนถึง สี่สิบสอง เหรียญนะเพื่อนๆ น่าจะ สี่สิบสอง เหรียญถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วสองนะครับ แล้วก็ quest เงินนะครับ ที่ผมใช้ครบ หนึ่งแสนเนี่ยได้มาอีกสองนะ แล้วก็รอบสองเนี่ยผมยังทำไม่ถึงนะครับ ถ้าผมใช้จ่ายอีก สองหมื่นห้าพัน นะครับ ผมจะได้เพิ่มอีก สี่ เหรียญนะ เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยผมครบ ห้าสิบ เหรียญแล้วเพื่อนๆ อ๋อ แล้วก็เพื่อนๆมาทำ quest daily นะครับ ตรงนี้เนี่ยได้อีก สอง เหรียญนะ ก็เดี๋ยวผมแลกเลยดีกว่า ต้องใช้เงินนะครับ อีกเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน นะ สองหมื่นห้าพัน ผมซื้ออะไรดี นี่ผมซื้อขวานไว้เตรียมทำอาวุธเงาดีกว่าเพื่อนๆ <laughs> มันต้องใช้อยู่แล้วนะอันนี้ ซื้อ สิบเอ็ด อันทิ้งไว้เลยครับ ขวานมือเดียวโอเค จัดไป เอ้ยงบที่ผมใช้เอาจริงเกินนะ ไม่ใช่ สองแสน นะครับ ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สองแสนห้าถึงสามแสน นะครับ สองแสนห้าถึงสามแสน น่าจะอยู่นะ ว่า ห้าสิบ เหรียญ ถ้าเกิดใครที่ต้องการ costume เนี่ย ผมบอกเลยว่าถือว่าไม่ยากเกินไปนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าไม่รีบเนี่ย ซี โอ ซี นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆไปลงหาเหรียญสุ่ม gacha การ์ดนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ สิบ เหรียญนะ ซึ่งมันจะอยู่ทั้งหมดประมาณ สิบ วันนะครับ เท่ากับว่าเราน่าจะได้เหรียญฟรีๆนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญแมวนะ ก็จะช่วยเพื่อนๆประหยัดตังค์ไปได้อีกเยอะเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมมาแลกเลยดีกว่า เรียบร้อยครับ costume ขอใส่หน่อยแล้วกันครับ นี่ก็เก็บลงกระเป๋าก่อนเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนในตู้เสื้อผ้านะ โอ้โห ดูครับ อย่างเท่นะ สวมใส่ไปเลยครับ ถ้าได้แว่นตานี้ผมบอกเลยเข้าเซ็ตโคตรๆ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคครับ ก็จบนะครับ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับเทคนิคหาเหรียญกิจกรรมเพื่อแลก costume แบบไวที่สุดนะสำหรับตรงนี้นะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะว่าถ้าจะทำเนี่ยควรจะรีบทำนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเซิร์ฟใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเหรียญมันจะหมดตลาดแน่นอนนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่เซิร์ฟไม่ใหญ่นะครับ เซิร์ฟเล็กๆแบบผมเนี่ยเหรียญก็อาจจะไม่หมดนะ แต่ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะดีดขึ้นไปอีกได้ครับ สรุปปิดท้ายอีกครั้งนะครับ งบชุด costume กิจกรรม ถ้าต้องการแบบด่วนนะ เราสามารถเก็บเหรียญแลกครบได้ในวันแรกนะครับ งบอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน เพชรแดงนะ แต่ว่าราคาตรงนี้เนี่ยอาจจะขึ้นลงตามราคาเหรียญแมวของแต่ละเซิร์ฟด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมาก รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ